พรุ่งนี้ดาวศุกร์ย้ายเข้าเกษตราธิบดีแล้วนะครับ ถือว่าเป็นตำแหน่งแห่งความมั่นคงทางโหราศาสตร์ทีเดียว ชาวลัคนาราศีตุลนะครับซึ่งเป็นเจ้าบ้านที่ดาวศุกร์ย้ายมาเป็นเกษตราธิบดีคือชาวลัคนาราศีตุลเนี่ยมันมีดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนอยู่แล้ว นะครับก็น่าจะมีการเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีขึ้นหลายๆประการ ชาวตุลก่อนหน้านี้นะครับมีความยุ่งยากทั้งเรื่องของความรักและเรื่องการเงินนะ ถ้าย้อนเอาใกล้ๆก็ประมาณ3 4 2-3 วีคที่ผ่านมา ถ้าย้อนไปไกลหน่อยก็อาจจะช่วงเดือนที่แล้วอะไรอย่างเงี้ย ชาวตุลค่อนข้างจะมีความจุกจิกวุ่นวายไม่น้อยทีเดียว แต่เมื่อดาวศุกร์ย้ายเข้าเกษตราธิบดีตรงนี้ นะครับผมว่าจะทำให้ชาวลัคนาราศีตุล นะครับกลับมา active มีความ กระปรี้กระเปร่า active ชีวิตมีความสุขขึ้นกว่าเดิม แล้วก็น่าจะเป็นชาวลัคนาราศีตุลอีกนั่นแหละนะครับที่การเงินการทองดูเหมือนกับว่าจะมีความคล่องตัวยิ่งขึ้น นะที่สำคัญชาวลัคนาราศีตุลใครที่เคยรู้สึกว่าตัวเอง นะครับทำอะไรแล้วมันเกิดความติดขัดในหลายๆเรื่องเนี่ย ก็น่าจะเปลี่ยนแปลงดีขึ้นน่ะไม่มากก็น้อยแหละ เพราะว่าดาวศุกร์มันเดินตรงเนี้ยมันให้ความหมายในทางที่ดี นะครับ ก็คงจะมีแต่นะครับต้องระมัดระวังเรื่องเอกสารสัญญาหรือว่าอย่าไปตกลงอะไรกับใครซีซัวนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ การให้ความช่วยเหลือ หรือการไปรับปากอะไรที่ดูแล้วถ้าเกิดมันไม่ใช่เรื่องของเราอย่าพยายามเอาตัวเองเข้าไปเกี่ยวข้องโดยเด็ดขาด เหตุผลเพราะว่าจะนำพาความจุกจิกยุ่งยากใจมาให้ทีหลัง นะแต่ว่าในความหมายที่ซินแสหมิง พูดถึงตรงเนี้ยผมดูแล้ว ทั้งดาวศุกร์ที่มีความมั่นคงตรงนี้นะครับเป็นเกษตราธิบดี แล้วก็ดาวอื่นๆที่มาร่วมผสมกันอยู่ด้วยไม่ว่าจะเป็นดาวเกต นะเฉพาะดาวเกตนี่ก็ได้นะครับก็น่าจะส่งผลดี ให้กับชาวลัคนาราศีตุลได้เด่นชัดมากยิ่งขึ้น นะแต่ว่าชาวตุลก็ระวังสุขภาพร่างกายนิดนึง นะครับงานจะเสร็จ บ้างไม่เสร็จบ้างสำเร็จไปแล้วบ้าง ยังกำลังทำต่ออยู่บ้างก็เอาความสุขตัวเองเป็นที่ตั้งอย่าไปเอารู้สึกว่ามันเป็นภาระหรือความเหน็ดเหนื่อยมากเกินไป นะครับทำเท่าที่เรามีความรู้สึกว่าเราโอเคอ่ะผมว่าดีที่สุด นะแล้วก็ใครที่เป็นชาวลัคนาราศีตุลที่ก่อนหน้านี้รู้สึกว่าตัวเองแม่งไม่ค่อยมีความสุขว่ะ รู้สึกมันจิตใจมันไม่ค่อยปลอดโปร่งมันหงุดหงิดยังไงไม่รู้ ไม่ค่อยมีความแฮปปี้ในหลายๆด้านก็น่าจะขยับสบายใจขึ้นเปลี่ยนแปลงดีขึ้น นะครับด้วยอิทธิพลของดวงดาวตรงนี้แหละผมก็มั่นใจ มากๆเลยกับดาวศุกร์ที่เข้ามาอยู่ในตำแหน่งที่ผมพยากรณ์ไว้ให้ตรงเนี้ย นะ อีกเรื่องหนึ่งที่ผม อดที่จะอธิบายให้ชาวลัคนาราศีตุลฟังไม่ได้ ใครก็ตามนะครับที่เป็นชาวลัคนาราศีตุลแล้วมีรักซ้อนอยู่อันนี้สำคัญนะ ไม่ว่าคุณไปซ้อนเขาหรือเขามาซ้อนคุณ นะครับพยายามนะครับอย่าไปทำอะไรที่มันต่อความยาวสาวความยืดถ้าขัดแย้งกันอยู่ไม่ได้อย่างใจอยู่ นะครับแล้วมีความรู้สึกว่าถ้าเกิดกูทะเลาะกันไปแล้วเนี่ยแม่งได้ไม่คุ้มเสียอย่างเงี้ย พยายามนะเลี่ยงไปเลยเชื่อผม เอาความสบายใจของตัวเองไว้ก่อนเป็นที่ตั้งไว้ก่อนเลย หรือใครที่มีความรู้สึกว่าคนที่เข้ามาซ้อนเนี่ยแม่งนำความทุกข์ใจมาให้เรามากกว่าความสบายใจคือคบแล้วมันหาความสบายใจไม่ได้ แม่งเลิกไปเหอะ จริงๆผมบอกแล้วไงว่าสุขทับรักให้เอาความสบายใจของตัวเองไว้ก่อน บางทีการถูลู่ถูกังแล้วแม่งไม่ได้อะไรดีขึ้นมาเนี่ย นะไปใช้ชีวิตส้นตีนส้นตีนแบบนี้แล้วมันไม่ได้มีความรู้สึกสบายใจขึ้นเนี่ยให้เลือกเอาความสบายใจไว้เป็นหลักเลยนะผมก็แนะนำกันตรงๆตรงนี้แหละก็ขอให้ชาวลัคนาราศีตุลทุกท่านโชคดีไปก่อนสวัสดีครับ